ปานนี้ จูบจบคนซื่อสัตย์ภักดี คืออ้ายกินน้ำตา ยังจำได้บ่ มื้อแรกที่ฮัก กัน หรือเจ้าลืมมัน ไปแล้วแม่น บ่ ย้อนเจ้ามีไผ หรือว่าอ้ายยังดีบ่พอ ฮู้บ่ว่าอ้ายคิดต่อกับเจ้า ส่ำใด หรือเจ้าเห็นอ้ายเป็นแค่ของเล่น พอเริ่มเบื่อเจ้าก็ถิ้มไป อ้ายอยากฮู้ญ้อนเจ้ามีไผหรืออ้ายบ่ดี โซโล่
นี่ อันนี้เป็นผลงานเพลงที่สกายแต่งให้น้องยูรินะครับผม ใครอยากสนับสนุน
ละบ่ มื้อแรกที่ฮัก กัน หรือเจ้าลืมมัน ไปแล้วแม่น บ่ ย้อนเจ้ามีไผ หรือว่าอ้ายยังดีบ่พอ ฮู้บ่ว่าอ้ายคิดต่อกับเจ้า ส่ำใด
น้องไม่เพิ่งหัดเข้าวงการครับ สิได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อขึ้นอยู่กับความเมตตาของแม่ๆด้วยครับ
สมควรแล้วสิได้เอ่ยคำลา ก่อนที่น้องลาสิไปกับ เขา ทางฝ่ายอ้ายเสียใจ สิอดเอา ยอมปล่อยเจ้าได้ฮักกับ เพิ่น
คงสิบ่เกินความสามารถของผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ ขอบว่าฮักอ้ายนี่แพงเจ้าหลาย แม่นเจ็บบ่ตายอ้ายสิลอง เบิ่ง
บุญอ้ายบ่ถึงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมพิรมฮักเด้อคนดีส่วนอ้ายผู้นี้ สิอ่านอวยทาง ไป บุญอ้ายบ่พอคิดหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ ฝากให้เขาสานต่อเดินทางใจ ส่วนกำทางอ้ายสิให้ลำพัง บุญมาถึงครับผมกดตะกร้าเลย
ถึงแล้วนะครับผม สกายตอนนี้ก็กำลังเตรียม
ครั้งแรกครั้งแรกครับทุกคน
ครั้งแรกใช่ไหม นี่ยูริครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
จำอะไรแล้ว
<laughs> หลายแห้งเนาะ นี่นะฮะมดฟิล์มนะฮะ นี่น้องอยู่หน้างานแล้วนะคะเจอกันนะผม สองทุ่มถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ นี่กล่องว่าอยู่ กล่องว่าอยู่มาให้กำลังใจเด็กหน่อยน้องๆนะฮะ
หรือเราจะเอาหรือเรา
พาน้องๆมา
มันนั่งสองคน
คนคุมเนาะ
เออมาเบิ่งงานเพื่อสิได้เอาไปปรับใส่ในเจ้าของ
เออเออเออ
มาเบิ่งงานครับ มาดูงานน้องๆไว้เพื่อเจ้าของเอาไป
เมียน
ใส่ในชีวิตจริงบางเทื่อมีคนมาจ้างบางเทื่อมีคน
มีอยู่บอมเฟรมเราสิจางอยู่บอมเฟรมเราสิจางอยู่นี่
เราสิ
เราสิจางอยู่
จากไปลำหน้าสีเขารอบ
นี่ฮะเจอกันเลย
รอได้ปะ เมื่อนี้คิดว่าสิได้ขายของได้บาทสิได้เป็นพรีเซนเตอร์บ่มื้อนี้
ครั้งแรกครั้งแรกที่ได้เป็นบ่ได้เป็นก็ขึ้นอยู่กับแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นสิเมตตาว่าสิกดสั่งซื้อซอยบ่จังซี่แต่ว่าสรรพคุณน่ะดีแน่นอน เพราะว่าปกติก็เป็นคนใส่หวานหางจระเข้อยู่แล้ว
อืม
หน้าชุ่มชื่นนี่หลังสงกรานต์มาผิวใหม่ๆนี่โบ
อืม
สุดยอด
อืม
กดใจซอยน้อง
ตระกูลเย็นนะครับผมจะเป็นผิวแบบ
ยูริก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ มาให้กำลังใจน้องพี่น้อง ครับพอเพิ่นครับพ่อใหญ่เฟรม
ทุกการสั่งซื้อนะครับผมขอบคุณเลยครับ
ซื้อแล้วมาเสียลองเพลงอย่างแบบ
สิได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ครับพี่น้องคันยอดได้ว่าซั่น คันยอดได้เพิ่นสิได้เป็นพรีเซนเตอร์เด้ สองคนเพิ่น
แม่ครูใช้
เอาครับพี่น้อง
ใช้คู่กัน
ฝาก อุดหนุน
ลงตานี้แอม
น้องๆโตเกียวมิวสิกให้ได้พี่น้องเด้อ
ถ้าไม่เป็นสิว
ฝากไว้ตรงนี้ครับขอบคุณหลายๆ
ใช้ได้